全力を出す価値があるな。果てる火花を見せてやら。この一撃でおさらばだ。
チェックメイト。素晴らしい時はやがお別れの時間よ。
โย สวัสดีครับ อยู่กับผมออตโต ในคลิปนี้ผมจะมาเชียร์ให้คุณปั้น Luka ครับ ผมอยากจะป้ายยาคุณว่าตัวนี้แม่งเป็นตัวที่ล้มบอสโหดมาก ใครมีในทีม Kafka นะครับ รีบปั้นมาเล่นด้วยกันเลย เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคไกด์รีวิวในคลิปนี้ว่าคุณจะเล่น Luka อย่างไรให้แรงตบบอสเป็นหลักแสน แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันสำหรับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กันนะครับ คุณสามารถเป็นกำลังใจให้กับผมง่ายๆนะฮะ เพียงแค่คุณนั้นกดไลค์ในคลิปนี้ครับ ในทุกๆการกดไลค์หนึ่งไลค์จะทำให้คลิปนี้ถูกมองเห็นมากยิ่งขึ้นใน YouTube มันเป็นการเติมไฟให้กับผม มันเป็นการสนับสนุนทำให้ผมนั้นอยากทำคลิปไกด์ออกมาเยอะๆนั่นเองสำหรับเพื่อนๆที่กดไลค์ผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณมากๆครับ โอเค เรามาดูวิธีการปั้น Luka กันครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลย คุณสามารถเล่น Luka ได้สองแบบ แบบแรกด้านบนสายชิลสาย auto แบบด้านล่างก็คือสายทำลายล้าง สายทำลายล้างมันจะแรงแบบมันแรงมาก แต่มันแลกมาด้วย Luka ต้องเป็นคนเบรก มันจึงเล่นยากสำหรับใครบางคน คุณก็เลือกเอาว่าสายไหนที่เหมาะกับตัวของคุณเอง ผมให้ดูแบบแรกก่อนนะครับ สาย auto สายชิล สิ่งสำคัญลำดับแรกเลย คุณควรทำอัตราการสร้างสถานะไว้ที่ประมาณ สี่สิบหกถึงหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้ เพื่อทำให้โอกาสในการแปะ dot ของคุณนั้นมันมีประสิทธิภาพ ส่วนเซต relic ที่คุณจะเลือกใช้จะเป็นเซตไหนก็ได้ที่ออฟมันสวย จะเป็นเซตสี่กายภาพก็ได้ครับ หรือจะเป็นเซตสองกายภาพผสมกับเซตสองโจมตีก็ได้เหมือนกัน เสื้อใส่เป็น เอ ที เค หรือไม่ก็อัตราการสร้างสถานะ ให้ดูว่าอัตราการสร้างสถานะของเรานั้นมันถึงมาตรฐานแล้วหรือยัง รองเท้าเป็นความเร็วครับ แล้วก็ลูกแก้วเป็นโบนัสกายภาพ สร้อยเป็น เอ ที เค และจักรวาลประดับผมจะแนะนำเป็นโลกสามครับ ก็คือสาย auto สายเนี้ย หรือว่าสายชิลเนี่ยที่เราเล่นแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะ มันจะเน้นค่า เอ ที เค เยอะ ยิ่งค่า เอ ที เค เยอะ เราก็ยิ่งทำค่า damage dot ได้สูงครับ และการเล่นอีกแบบสายทำลายล้าง อันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เราใส่เซตทำลายล้าง แล้ว ทำค่าทำลายล้างเนี่ยนะครับขั้นต่ำให้มันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ใครที่ทำได้สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ สองร้อย ก็จะแรงมากกว่าที่ผมทำได้อีกนะครับ ก็คือเสื้อเราจะใส่เป็น เอ ที เค แล้วก็รองเท้าใส่เป็นรองเท้าความเร็ว ลูกแก้วใส่เป็นกายภาพ สร้อยใส่เป็นทำลายล้างครับ จักรวาลประดับคุณจะใส่เป็นโลก สาม ที่เอาค่า เอ ที เค มาเสริมเพิ่มเติม หรือคุณจะใส่เป็นตัวของโลก สี่ ก็ได้นะครับ ที่ เอ่อพอเราทำค่า speed ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วมันจะได้โบนัสทำลายล้างเพิ่มเติม ขึ้นอยู่กับว่าเราไหวในแบบไหน relic เราเอื้อแบบไหนเราก็ปั้นแบบนั้น อย่างผมอ่ะผมทำ speed ไม่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ผมได้ใส่เป็นโลก สาม ถัดมาเรื่องการเลือก แอล ซี ถ้าคุณเป็นสาย shield สาย auto เน้น เอ ที เค จ๋าๆ แอล ซี ที่น่าสนใจก็จะมีของ Silver Wolf นะครับ อันนี้เป็น ห้า ดาวนะที่แบบที่แรงที่สุดนะครับ ส่วนถ้ารองลงมาก็จะเป็นในตัวของ Good Night and Sleep Well นะครับ ก็คือรูปเปล่านอนนั่นเอง แล้วก็มีรูปของแชมพูครับ ถ้าเกิดอยู่ในกลางๆ ก็จะเป็นรูปตัวของ Luka เอง และถ้าเกิดคุณเล่นสายทำลายล้างใส่เป็นเฟอร์มาต้าเลยครับ มันมีโบนัสทำลายล้างเสริมมามันจึงแรงมากๆ เดี๋ยวให้ดูแนวทางการปั้น Luka ของผมครับ ว่าปั้นยังไงให้มันแรงๆ ของผมอ่ะจะเป็นสายที่มีทั้ง เอ ที เค แล้วก็มีทั้งเอฟเฟกต์ทำลายล้างด้วย แต่สิ่งสำคัญอย่างแรกเลยที่เราควรให้ความสำคัญคือค่าความเร็ว อย่างที่ผมเน้นย้ำว่าตัวของ Luka นั้นต้องได้ turn ก่อนตัวของ Kafka เพื่อมาแปะ dot ก่อน Kafka ของผมความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้น Luka ของผมจึงทำความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด และค่า เอ ที เค อยู่ที่ สองพันห้าร้อย ครับ ใครเล่นเป็นสาย เอ ที เค ไม่ได้เล่นสายเบรกก็ทำ เอ ที เค สามพัน ไปเลยก็ได้ถ้าเกิดเราทำไหว โอเคไหม แต่ต้อง balance ด้วยนะ ความเร็วต้องเกิน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ขึ้นมานะครับ ในส่วนของสายทำลายล้างก็จะเน้นไปที่เอฟเฟกต์ทำลายล้างของผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ก็ขั้นต่ำทำไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ช่วงนี้กำลังดีเลย ส่วนใครที่ทำได้มากกว่านี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ สองร้อย ก็จะทำได้แรงมากกว่าผมอีกครับ ส่วนอัตราการสร้างสถานะขึ้นอยู่กับสายที่เราเล่น อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคุณเล่นเป็นสาย เอ ที เค ไม่ใช่สายเบรกนะครับ คุณต้องทำค่าสถานะไว้ที่ประมาณช่วง สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ถึงช่วงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสายเบรกเนี่ย เวลาเราเบรกได้ยังไงมันการันตี dot อยู่แล้วนะครับ test ที่สำคัญจะเป็น skill E ก่อนเลย skill E จะเป็นการแปะ dot เลือดไหลนะครับ อยู่นานถึง สาม turn ซึ่งอันนี้มัน combo กับตัวของ Kafka ได้ดีมากๆ แล้วมันจะมีตัวคูณที่สูงครับ ก็คือมันจะมีตัวคูณ สามร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตรงนี้แหละ แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขในส่วนของ Max เอช พี เข้ามาเกี่ยวข้องนะ แต่พอโดยรวมๆแล้วอ่ะจากที่ผมลอง test skill นะครับ ไอ้ตัวนี้แหละก็เป็นตัว key สำคัญความแรงของ Luka เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครมีทรัพยากรที่อัพได้ก็แนะนำว่าอัพเต็ม สิบ ไปเลย ทีนี้ตามมานะครับจะเป็น skill พรสวรรค์ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยละกัน ก็คือมันคือการจุด dot นะครับ คล้ายๆกับตัวของ Kafka อันนี้จะเป็นการจุด dot ของ dot เดิมที่ Luka สร้างได้ ซึ่งมันจะไป combo กับ stack ที่เราเก็บไว้ พอเรามี stack Luka จะต่อยเป็นหมัดรัวๆใช่ไหมครับ พอต่อยเป็นหมัดรัวๆเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้น dot ให้เกิดขึ้นใน turn เราได้เหมือนกัน อ่า ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น skill ที่เราควรอัพตามมา และสุดท้ายไม่ว่าจะเป็น skill ulti หรือว่าจะเป็น skill โจมตีปกตินะครับ ควรอัพที่ เอ่อ ประมาณสักแบบท้ายๆอ่ะ ก็คือแบบว่าควบคู่กันมา สุดท้ายแล้วมันต้องอัพเกือบหมดแหละตัวละครตัวนี้ แต่ว่าเอาสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับ มันก็จะเป็นที่ เอ่อ skill ก่อน แล้วก็ค่อยตามด้วยพรสวรรค์ แล้วตามด้วยโจมตีปกติ แล้วตามด้วย skill ของ ulti ครับ ส่วนเซตที่ผมเล่นอย่างที่บอกไปว่าผมเล่นเป็นเซตเบรกหรือว่าเซตทำลายล้างเลย อันนี้ก็จะใส่เป็น เอ ที เค ความเร็ว แล้วก็โบนัสกายภาพ แล้วก็ใส่เป็นเอฟเฟกต์ทำลายล้างครับ อ่า แล้วถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ กลุ่มดาวนะครับ กลุ่มดาวจากที่ลอง test มา C ที่เก่งหรือว่า E ที่เก่งเนี่ยจะเป็น อี สอง เพราะ อี สอง อ่ะหลังจากที่เราใช้ skill ต่อสู้นะครับ มันจะได้ stack ง่ายมากยิ่งขึ้น ในแง่ของการบริหาร stack ถ้าแนะนำมี อี สอง ดีมาก ส่วนมีมากกว่านี้ก็เก่งครับ เอาแค่สำคัญสำคัญเนี่ยมันคือ E นี้แหละ แต่ถามว่า อี ศูนย์ เล่นได้ไหมเล่นได้ มันแค่จะลำบากกว่า อี สอง นิดหน่อยในเชิงของการเก็บ stack ไว้ มาดูวิธีการเล่นกันครับ อย่างที่บอกนะ Luka ควรได้ turn มาก่อน Kafka นะครับ ให้เร็วกว่า Luka ทำการแปะ dot ก่อน ก็คือจะแปะจาก ulti แล้วก็แปะจากตัวของ skill E นะครับ แบบไหนก่อนก็ได้ แต่ key สำคัญคือ skill E ที่เราควรแปะไว้นะ แล้วทีนี้พอเป็นการแปะ dot แล้วเนี่ยนะครับ ตัวของ Kafka เนี่ยควรได้ turn ต่อๆกันก็คือต่อในช่วงของ Luka แล้วให้ตัวของ Kafka นั้นทำการกระตุ้น dot ขึ้นมา จากการกด skill E หรือจากการกด ulti ก็ได้ ก็คือมีตัวชงแล้วตัวของ Kafka ก็จะเป็นตัวปิดนั่นเองอ่ะกด skill E ไปทำ damage สี่หมื่น อ่ะซึ่งเมื่อกี้มันมีการกระตุ้น dot เดิมๆของ Luka มาด้วย แล้วทีนี้ถ้าเกิดเรากด skill ulti นะครับ แบบ pure ๆเลยยังไม่ได้ buff อะไรเลยนะครับ มันก็จะทำ damage ได้ประมาณปั้มหกหมื่นอ่ะประมาณนี้ วิธีการเข้าใจง่ายๆก็คือ Luka เปิด Kafka ตาม แล้วจะทำยังไงให้ตัวของ Luka กับ Kafka แรงขึ้น เราจะให้ตัวของ Luka นั้นเป็นคนเบรก สำหรับคนที่เล่นสายทำลายล้าง ส่วนถ้าเกิดคุณเล่นสาย เอ ที เค สาย shield สาย auto ใครเบรกก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้ อ่าวิธีการเบรกนะครับ มันจะ combo กับตัวของ skill ด้วย แนะนำให้ใช้ ulti ในการเบรกแล้วมันจะได้ stack มา ตอนนี้ Luka ของผมอ่ะไม่มี stack หมัดรัวเลยนะ ถ้าเรากด ulti นะครับ มันจะได้ stack มาปรำอ่ะเห็นบ้างมันเด้งมาเป็นสอง stack แล้ว เมื่อกี้เราทำ damage เบรกไปแสนหนึ่งแล้วเราให้ Luka ต่อ turn ไปเลยครับ ก็คือรัวหมัดไปทำ damage อีก หนึ่งแสนนี่คือ สองแสนแล้วนะ แค่ turn เดียวของ Luka นะครับ ตามมาด้วย Kafka จุด dot ซ้ำอีกแสนสี่ครับ แล้ว เอ่อ Kafka ปิดด้วย skill ulti เดี๋ยวจะให้ดู damage โดยรวมว่ามันสูงเท่าไหร่นะครับ ปั้มอีก สองแสน ของ Kafka นี่คือ damage ที่เกิดขึ้นภายในแค่สอง turn เท่านั้น เรามาดู damage โดยรวมกันครับว่ามันเกิดจากอะไรบ้าง damage ที่เราทำไปเมื่อกี้ในการล้มบอสนะครับ แค่สอง turn เราสามารถทำ damage ได้ ห้าแสนแปดหมื่น โอ้โห เกือบ หกแสน แบบตึงแบบตึงมาก step แรกให้ดู หนึ่ง นะครับ Luka เป็นคนเบรกทำ damage แสน ทีนี้ step ที่สอง Luka เนี่ยเราได้ stack มาให้เรารัวหมัดเข้าไป พอเรารัวหมัดสิ่งนั้นมันจะเป็นการกระตุ้น dot ของ Luka เองด้วยนะครับ Luka ก็จะทำ damage อีกแสนกว่าๆซึ่งแค่ Luka นะในหนึ่ง turn damage ที่เกิดขึ้นมันคือ สองแสน กว่าแล้วครับ แล้วทีนี้อย่างที่ผมแนะนำไปว่า Luka ได้ turn ก่อนแล้วตัวของ Kafka ควรได้ turn ตาม พอได้ turn ตามเนี่ย Kafka จะซ้ำได้เลย พอ Kafka มาซ้ำนะครับ กด skill E ไปทำ damage ของตัวเองแล้วก็มีการกระตุ้น dot เดิมของ Luka ด้วยกลายเป็น damage แสนสี่และให้แม่ปิดด้วย ulti นะครับทำ damage อีก สองแสน damage ของสองคนเนี้ยแค่สอง turn เนี่ยมันจึงสูงมากๆเกือบ หกแสน key สำคัญก็คือตัวของ Luka นะครับยิ่งทำได้แรงเท่าไหร่ Kafka ตามมาก็จะยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้น อันนี้แหละเป็นความโหดของสายเบรก และสุดท้ายนี้จะเป็นการสาธิตวิธีการเล่น combo ในทีมนะครับ เอาเป็น content ที่ยากที่สุดในเกมเลย เซียนโจ ชั้นหก Forgotten Hall อันนี้คือตึงที่สุดแล้ว ถ้าใครยังไม่ผ่านชั้นหก อันนี้นะครับ คุณสามารถใช้ Kafka กับ Luka ได้นะ เล่นตามผมก็ได้ เขาให้เราเล่น ยี่สิบ cycle เนาะ เดี๋ยวมาดูว่าทีมทีมนี้เราจะจบกี่ cycle นะครับ มอน wave แรกมันจะเป็นมอนกิกี้ ไม่มีอะไรมาก ก็เคลียร์ๆกันไป เดี๋ยวตึงๆเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของบอสที่มาใน wave หลังมากกว่านะครับ อ่า concept Luka กด skill E แล้วก็ Kafka ตาม มันก็จะเป็น combo ที่มันต่อเนื่องกันเลย คือ Luka ได้ turn ก่อน Kafka ได้ turn ตามนะฮะ มันก็จะเป็นการแบบแปะ dot จุด dot แปะ dot จุด dot แบบนี้แหละ โอเค อันนี้มันมีแค่กิกี้เนาะ ก็อย่างที่บอกไปยังไม่มีอะไรมาก ผมก็ใช้ตัวของ Kafka แบบเปิดแล้วก็เคลียร์ wave มอนไปเลยนะครับ อันนี้เราจะยังไม่ได้ซีเรียสในส่วนของ damage อะไรเยอะแยะ เดี๋ยวไอ้ตรงที่จะไปเน้น damage หนักๆ เราจะไปเน้นตรงตัวของบอส เพราะว่าบอสมันจะเป็นตัวที่เลือดเยอะแล้วตึงแบบตึงมากๆนะครับ โอเค ระหว่างนี้ผมก็เก็บ skill ulti ของทั้งสามตัวละครครบแล้ว แล้วก็ Kafka อีกนิดนึงนะครับ จะครบแล้ว เอ่อ มาถึงบอสตัวนี้ละนะครับ บอสตัวนี้เลือดเยอะแบบเยอะมาก เยอะโหดๆจะจัดเลย เอ่อ เพื่อความ safe เดี๋ยวผมให้ตัวของพี่หลัวนะครับ ล้าง debuff ออกไปก่อน เพราะว่า stack ลมเฉือนมันแรง อ่า เราให้ Luka นะครับ เมื่อกี้ทำการแปะ dot จาก skill E เรียบร้อยแล้วซิลวูฟ เอ่อ ทำการลด def นะครับ เพื่อจะทำให้ combo ของเรานั้นมันแรงขึ้นนั่นเอง โอเค ทีนี้ เดี๋ยวผมจะกาง Abyss Flower ไว้เพื่อความปลอดภัยก่อน เผื่อเราโดน burst ในจังหวะที่ไม่ได้ตั้งตัวนะครับ อันนี้ save save ไว้อ่ะผมให้ตัวของ Kafka นะครับ เดี๋ยวกระตุ้น DoT จาก ulti มาก่อน อันนี้ผมจะเก็บ ulti ไว้รอเบรกตัวของบอส แล้วเดี๋ยว damage มันจะไปพุ่งในช่วงนั้น ตอนนี้ damage มันจะค่อยๆไล่ขึ้นไล่ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะเมื่อกี้คือมอนโดน DoT ไป สี่หมื่นสามพัน ใช่ไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันเราโดน DoT เราก็แรงเหมือนกันนะ <laughs> ลมเฉือนของมอนชั้นนี้แรงมาก อ่ะทีนี้แหละ เดี๋ยวเราจะได้เบรกแล้วนะครับ อันนี้ผมต่อยไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ ulti เบรก มันจะเล่นได้สองแบบ คือจะใช้ Luka เบรกแล้วได้ turn ต่อหรือว่าไปรอซ้ำก่อนก็ได้ อ่ะ เมื่อกี้นะครับทำการเบรกไปแล้วใช่ไหม ทีนี้เราให้ Kafka กระตุ้น DoT ครับปาบแสนสามสังเกตไหมว่า damage มันจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อตัวของ Luka เบรกได้ อันเนี้ยมันมี DoT เดิมจาก Luka แล้วก็มี DoT ใหม่จากตัวของ Kafka ด้วย แนะนำว่าเราควรซ้ำมอนก่อนที่มอนจะลุกขึ้นมาก่อนที่เกาะมันจะรีกลับมานะครับ ต่อไปจะเป็น turn ของพี่หลัวแล้วก็เดี๋ยวเป็น turn ของ Luka เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามอนที่มันโดนเบรกไปเมื่อกี้ เราจะให้ตัวของ Luka เนี่ยจุด DoT ซ้ำแล้วคอยดูว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมมีสาม stack นะครับ ต่อยรัวหมัดไปปั๊บแสนสามเกือบแสนสี่อ่ะเนี่ยแหละ คือเราเบรกแล้วมันแรง พอเราซ้ำหมัดมันก็จะแรงอีกเหมือนกัน เน้นย้ำวิธีการเล่น Luka คือคุณควรได้ต่อยแบบนี้ก่อนที่มอนจะลุก เพราะว่าถ้าเกิดมอนมันลุกขึ้นมาแล้วเนี่ย damage มันจะไม่ไม่ได้สูงแบบนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรบริหารความเร็วให้ดี อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าตัวของ Luka นั้นเร็วกว่าตัวของ Kafka หรือเร็วกว่ามอน มันจะทำให้ตัวของ Luka เนี่ยมีจังหวะที่เร่ง damage ในช่วงช่วงนี้ได้ และต่อไปมันจะเข้า turn มอนครับ ดูครับมอนโดนซ้ำอีก สองแสน <laughs> มอนจุกเลย คือมันมี DoT เดิมของ Luka แล้วก็มี DoT ใหม่ของ Kafka ที่มันผสมผสมผสมกันไป อันนี้คือผมไม่ได้กด ulti Kafka นะ สังเกตว่า ulti Kafka เต็มอยู่นะครับ ยังไม่ได้แบบไปกระตุ้น DoT อะไรเลย อันนี้คือ DoT ที่มันเกิดขึ้นใน turn มอนอยู่แล้ว เออ เห็นป่ะว่ามันแรงมาก คือ Luka นี่คือทำ damage แบบเป็นแสนแสนแสน และคุณดูความเถื่อนที่เกิดขึ้นนะครับ เราสามารถจบ content ที่ยากที่สุดในเกมได้ในหนึ่ง cycle หรือว่าหนึ่ง turn รอบใหญ่ เขาให้เราเล่น สิบสอง turn ใช่ไหม แล้วก็มี limit มาให้ ยี่สิบ turn นะครับ จาก ยี่สิบ มา สิบเก้า ใช้เพียงแค่หนึ่ง cycle เท่านั้น นี่เป็น combo ล้มบอสที่โหดมาก Luka กับ Kafka คำถามคือถ้าตัวของ Luka ไม่เล่นกับ Kafka ได้ไหม คำตอบคือได้ แต่ damage มันจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยอะผมยกตัวอย่าง เช่น Luka คุณทำ damage ได้ สองแสน แล้วตัว Kafka เนี่ยซ้ำอีกประมาณ สามแสน ถ้าคุณไม่มี Kafka สามแสนนั้นก็จะหายไป แต่ว่าถ้าเกิดคุณมี Luka มันก็จะอยู่ใน สองแสน นั้น เอาง่ายคือ Luka ที่ไม่มี Kafka ก็จะเป็นตัวละครกลางๆ ถ้าเราเจอมอนที่แพ้กายภาพก็สามารถใส่ไปตบมอนกายภาพได้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณมี Kafka นั้นตัวของ Luka มันจะกระโดดขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยครับ เพราะ damage รวมกัน สอง ตัวนี้ในเชิงของการล้มบอสมันโหดมาก จุดเด่นคือเน้นแค่ล้มบอสนะ Luka ไม่เหมาะกับการเจอมอนหมู่เลยครับ damage drop แบบ drop แบบห่วยมากเวลาเจอมอนหมู่ แต่เวลาเจอบอสนี่คือโอ้โห damage พุ่งแบบสูงปี๊ดเลย และนี่คือแนวทางวิธีการเล่น Luka ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆคน ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์เลย และก็ขอฝากสปอนเซอร์นะครับ ร้านเติมเกม PowerPay คิดจะเปย์คิดถึง PowerPay เติมเกมในราคาที่ถูกมากกว่าเติมเอง ปลอดภัยไว้ใจได้ร้านเครดิตดีเปิดมานานแล้วไม่มีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund เลย ลิงก์ของ PowerPay อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กันก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ใครกดไลค์กันก็ thank you มากเลย ไปก่อนแล้วครับในคลิปนี้ เย้ๆ